เตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่แนะนำให้ทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม เร้ารักนะ เร้ารัก ก็ในค่าย พี จี อีกเช่นเคยนะครับ สามสิบหมุนนะ เลยเลยครับผม มาแบบชิวๆครับวันนี้ เก้าบาท เอากระบาท เอียงอะเอียงอะ เกือบเข้า สี่สิบ ห้าสิบสี่บาท นิ่งครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสีฟ้าเมื่อกี้ไม่ได้เว้ย เอายังไงครับ ไม่ติดเลยอ่ะ อ๋อ ติดสีชมพู
Hi, honey. Hey.
อ๋อ สีเขียว เข้าฟรีด้วย สวยงาม คูณสิบครับ จัดไป เอ้ย หมุนสิบรอบ โทษที อ๋อ สีชมพูคูณสองแล้ว อืมนึกว่าสีชมพู อ๋อ วายนี่คูณให้เลยนะ ไม่ต้องรอแตก อ่ะ บวกมาที่หนึ่ง ได้ฟรีสปินฟรีมาหนึ่งอันนะครับ ไม่ได้เลยเลยเหรอ ยังไงครับ เอาแต่กล่องของขวัญ นี่อ่ะเจอสีฟ้านะ แตกไปที่ สองสามสี่ อ่ะ เลขสวย เอาบวกไปที่สองอัน ไม่จบง่ายๆครับ จังหวะนี้ ยังไง โอ้คูณเพิ่ม คูณสี่ โอ้เข้ามาที่คูณห้า แตกสิครับ รออะไรคูณสี่ขนาดนี้ รางวัลก้อนโตมาที่ ห้าร้อยห้าสิบห้านะ ห้าห้า อ่า ขำกันไปเลยครับ จังหวะนี้ โอ้หมดพอดีครับ เรียบร้อย รางวัลรวมมาที่แปดสามห้านะ กำไรไหม กำไรมาที่สี่ร้อย ยังไม่เฟี้ยวพอ สี่ร้อย น้อยไป ยังไม่พอใจนะ จัดไปอีก เรื่อยๆ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ยังไง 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 ไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ เอาสีฟ้า สาวแว่นได้สาวแว่นนะจ๊ะ อ้าวโอ้สีเขียว สาวผมยาวนะ
Hi, honey. Hey.
เฮ้ยเอาเปลี่ยนเป็นสาวผมยาวครับโอ้โหสาวเซ็กซี่
Oh, baby.
มาที่สองเจ็ดเก้าครับผม ยังไงเอาเปลี่ยนเป็นสาวผมสั้น สาวหวานนะ
Oh, baby.
อย่างนี้ต้องเรียกสาวหวานสามเจ็ดแปดครับผม โอ้
Hi, honey.
กำไรมาที่เจ็ดร้อยแล้วนะจ๊ะ
Hey.
เอาเข้าฟรีอีกแล้ว จัดไปเข้าฟรีง่ายเกินนะจังหวะนี้ ไม่ได้อะไรเลยจัดไป เอาได้คูณไหมครับ ได้คูณมาอีกแล้วอ๋อได้
Impressive.
คูณสี่ครับ สาวเซ็กซี่ไปที่คูณสี่แล้วนะจะได้อะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อหนึ่งกิฟ อ๋อสาวเซ็กซี่ยังไงได้มาที่
Crazy.
ร้อยยี่สิบหกบาท สาวเซ็กซี่ไปที่คูณหกแล้วนะ อ๋อ ได้เพิ่มมาหนึ่งอัน ยังอยู่เรายังอยู่ที่นี่ จัดไป เรายังอยู่ในฟรีอยู่เรายังอยู่เอา ยังไม่จบครับยังไม่จบ จัดไป โอ้โห แตกน้อย ยังไม่จบได้มาอีกสองอัน ได้สาวสวยไหมเอ้ยได้สาวแซ่บไหมเฮ้ยเรียบร้อยสีชมพู
Fantastic.
สองร้อยสิบบาทนะ อ่ะหมดแล้ว สี่ร้อยแปดสิบห้าบาท เรื่อยๆครับ กำไรมาที่ หนึ่งพันแล้วนะ ยัง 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 กำไรที่หนึ่งพันหรอ น่าจะเอาทุนมาแค่สองพันแหละ กำไรมาที่หนึ่งพันแล้วนะครับ
Hi, honey.
บอกเลยว่าสำหรับเรา ยังไม่พอ เรื่อยๆครับเรื่อยๆเลย
Mm.
มันต้องหนักกว่านี้ดิ มีหนักกว่านี้ไหม
Oh, baby.
อ้าวโอ้ร้อยยี่สิบห้า ขอหนักกว่านี้มีหนักกว่านี้ไหม ยังไง ยังไง ยังไง
Hi, honey.
ยังไงอันแน่ได้สาวแว่นนะ
Hey.
เอาเข้าฟรีอีกแล้ว เกมนี้เข้าฟรีง่ายเกิน เข้าฟรีสามรอบติดแล้วนะ เอา สีฟ้าอีกแล้ว เอา ยังไง บวกมา บวกไปก็หมุนดูดิ สีชมพูไหมอืม นึกว่าจะได้สีชมพู เลยเลยครับ โหนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว สีเขียวต้องมาแล้วจังหวะนี้โอเค บวกมาที่หนึ่งอัน โอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้อะไรเลยครับ ได้คูณมา จดหมาย ร้อยหกสิบเอ็ด สองรอบสุดท้าย คูณหกไปแล้ว รอบสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลย มาที่ห้าแปดสี่ ห้าร้อยแปดสิบสี่นะครับ โอ้ กำไรมาที่เท่าไหร่ เอาทุนมาสองพัน พันสามนะกำไรมาที่พันสามแล้วนะ ก็ พอดีกว่านะ ไม่น่าขึ้นเยอะกว่านี้ละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ บาย